ดูบรรยากาศทุ่งนานะครับ อากาศโคตรร้อนเลย เดี๋ยวคุณครูจะพาไปดูหมูนะครับว่าเด็กๆหย่านมแล้วเนี่ยในช่วงนี้ก็ยังไม่ให้อาหารนะ น้าเขายังไม่ให้อาหารครับก็น่าจะเป็นค่ำๆหน่อย ไม่ค่ำหรอกก็ประมาณสักบ่าย สามโมงสี่โมง เนาะเดี๋ยวเราไปดูกันแต่ให้ดูแดดกันเนาะ นี่ก็บรรยากาศคอก เดินไปดูกันดีกว่า แต่ที่นี่จะ พอเข้ามาแล้วก็ไม่ร้อนมากนะครับ มาประเดิมแม่นี้ก่อนเลยท้องโตแล้ว ได้สองเดือน กว่าแล้วนะฮะ สองเดือนแล้ว นะครับอุ้ยอ้ายเลยนะครับ สายพันธุ์ไม่รู้ <laughs> นะครับสายพันธุ์ไม่รู้ ส่วนแม่นี้ก็ยังไม่เป็นสัตว์นะครับ ส่วนเด็กๆเอามาดูนะครับ โอ้โหดำปี ดำปีเลย อ่ะ ให้ดูบรรยากาศนะครับเด็กสิบตัว นะครับก็ คือเลี้ยงโดย อ่าเดี๋ยวไปดูฝั่งโน้นดีกว่านะคุณครูเองก็มาอาศัย หมูของน้านะครับในการให้ความรู้กับทุกคนเนาะ ก็สำหรับแม่นี้ก็สองเดือนแล้วนะครับก็เอาจริงๆว่าจะมา ขอแม่นี้นะครับแบ่งขอแบ่งนะครับแบ่งไปเลี้ยงสักสองตัว นะครับเอาไปเอาไปไว้ที่คอกนะครับอาจจะเลี้ยงขุนแล้วก็จะได้มีหมูไว้ถ่ายให้เขาทุกคนได้ดู นะครับ อ่ะเด็กๆชุดนี้ จำวันไม่ได้นะเพราะว่าไม่ใช่หมูเรานะ อ่าดูสภาพแม่พันธุ์ก็เอ่อนะครับยังไม่เป็นสัตว์ นะครับด้วย อ่าที่สำคัญจริงๆเรื่องของอาหารนะครับเรื่องของโปรแกรมสุขภาพนะครับอันนี้คุณครูฝากไว้กับทุกคนได้ไว้เลยนะครับว่า นะครับเลี้ยงหมูแม่พันธุ์น่ะมันต้อง ตามรอบของเรานะครับ ตรงรอบตามรอบนะครับเราต้องได้ที่จริงลูกหย่านมแม่ต้องได้ผสมแล้ว นะครับหลายๆครั้งที่คุณครูพูดนะครับคราวนี้ทุกคนจะเห็นเด็กๆนะครับอาจจะไม่ได้อ้วนท้วนสมบูรณ์ยังเหมือนเดิมอยู่นะครับเพราะว่าหมูเขากินเป็นเวลา นะครับหมูกินเป็นเวลาก็คือเช้ากับบ่ายเท่านั้นเองนะครับถามว่าโตไหมโตนะครับแต่ถามว่ามันจะทันกับรอบไหมบางคนก็อาจไม่ได้ มันแล้วแต่เจ้าของด้วยนะครับแล้วแต่เจ้าของนะครับแต่สำหรับคุณครูนะคุณครูเลี้ยงหมูแล้วอยากอยากอยากเห็นเขาสวยอะ หมูสวยงามนะครับเราเลี้ยงหมูประเภทหมูสวยงาม นะครับเขาก็โตตามวัยผิวพรรณเต่งตึงถ้าถ้าวัยเนี้ยมันควรจะอ้วนเนาะเพราะเขาจะ สามารถให้อาหารกินได้ตลอดวันได้แล้วนะครับสำหรับลงขุนแล้วก็หมูปรับสภาพแล้วนะครับแต่คราวนี้เรามองข้ามนั้นไปเนาะมองข้ามเรื่องอาหารของแต่ละฟาร์มไปแต่ถ้าวันนี้ที่จะมาให้ก็คือเรื่องของ อ่าสุขภาพหมูแล้วก็โปรแกรมการให้อาหารนะครับ ตอนนี้ อ่าโปรแกรมนะครับมันสามารถยืดหยุ่นได้นะครับแต่ถ้าเป็นสูตรที่เคยเลี้ยงอยู่ก็แนะนำว่าเป็น อ่าหนึ่ง ต่อสองต่อสองต่อสองนะครับหรือหนึ่งต่อสองต่อสามต่อสามก็คือกินเป็นเบอร์ครับเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่เบอร์หนึ่งหนึ่งกระสอบต่อตัวเบอร์สองสองกระสอบต่อตัวเบอร์สามเบอร์สี่ก็ตกอย่างละสามนะครับที่สูตรใหม่เนาะแต่ว่าถามว่า ต้นทุนอาจจะเพิ่มขึ้นนะครับแต่คุณครูมองว่ารู้สึกว่าอาหารเขาก็ไม่ได้ผลิตเต็มสูตรเหมือนสมัยก่อนอันนี้อาจจะเข้าใจผิดก็ได้นะครับอาจจะเข้าใจผิด แต่รู้สึกว่าหมูมันต้องใช้อาหารมากขึ้น นะครับถึงจะแตะที่หนึ่งร้อยกิโลนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับสามส่วนเนาะเรื่องของสายพันธุ์การดูแลจัดการแล้วก็เรื่องของอาหารนะครับมันมีส่วนมากๆเลยดังนั้นสายพันธุ์ที่ใช้ ลงเลี้ยงเนี่ยก็ต้องเป็นสามสายเนาะหมูขุน แต่ถ้าเป็นสายพันธุ์ดีจริงๆสายพันธุ์สายตรงสองสายก็ ก็ก็โตก็อ้วนได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็อีกที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการสุขาภิบาลนะครับเรื่องของการทำความสะอาดเรื่องของการฆ่าเชื้อการทำวัคซีนโปรแกรมสุขภาพต่างๆไม่ว่าจะเป็นวัคซีนวิตามินอะไรต่างๆทุกคนก็ทุกคนก็น่าจะทำ นะครับให้ตรงตามโปรแกรมที่ที่เราทำของแต่ละฟาร์มไว้นะครับ และอีกสำคัญอย่างหนึ่งก็คืออันนี้คุณครูไม่มีหมูเนาะคุณครูไม่ได้ไปดูหมูไหนก็มาดูที่คอกนี้คอกเดียวก็ที่สำคัญคือเรื่องของการไปเยือนฟาร์มแต่ละฟาร์มแล้วกลับมาฟาร์มตัวเองยังไงก็ก่อนที่จะเข้าฟาร์มก็ต้องอาบน้ำอาบท่าเปลี่ยนรองเท้านะครับเพื่อป้องกันเชื้อโรคจากฟาร์มอื่นๆเข้ามาสู่ฟาร์มของเรานะครับ แล้วก็ของการถ่ายพยาธิต่างๆไม่ว่าจะเป็นครบโปรแกรมอย่างอ่าสองเดือนคุณก็เริ่มถ่ายแล้วเดือนครึ่งนี่ก็คืออาจจะใช้การฉีดหรือการกินเลือกเอาที่เราสะดวกนะครับ แล้วก็เรื่องของวิตามินอาจจะเป็นวิตามินซันวิตามินก็ได้นะครับสั่งมาที่คุณครูได้นะครับยังมีขายอยู่นะฮะซันวิตามินแล้วก็ดีวิตคุณครูก็ ลงไว้สำหรับบริการกับทุกท่านซึ่งตอนนี้ดีวิตคุณครูหมดเนาะรอสต็อกก่อนนะครับก็ก็น่าจะมาในอ่าสองสามวันนี้ก็จะได้ส่งให้หลายๆคนก็สั่งดีวิตไปให้แม่หมูนะครับแต่พวกสเปรย์กลิ่นอะไรต่างๆคุณครูไม่ได้ไม่ได้ขายนะครับแต่ รู้สึกว่าหลายๆคนถามเนาะเดี๋ยวคุณครูอาจจะต้องได้ อาอาจจะไปโฆษณาที่เพจนะครับฝากทุกคนไปดูที่เพจ KruThan พาทำด้วยนะครับเดี๋ยวคุณครูจะลงเรื่องของวิตามินต่างๆสามารถสั่งซื้อได้นะครับราคาก็ยังเป็นราคาเดิมอยู่ซันวิตามินก็สองร้อยห้าสิบห้าบาทนะครับอโกซิลิโนนะครับส่งช่วยเรื่องของอ่าการ ไข่ตกเยอะการเป็นสัตว์หลังคลอดชัดเจนนะครับเดี๋ยวคุณครูจะลงอ่า สรรพคุณอะไรต่างๆอยู่ในเพจนะทุกคนไปติดตามได้แล้วก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับรวมถึงผลิตภัณฑ์อื่นๆเนาะคุณครูอาจจะเอาเรื่องของผักของผลไม้ที่มีคุณครูอยู่ในสวนเนาะมาลงถ้าใครสนใจ พันธุ์อะไรต่างๆก็สามารถซื้อได้นะครับแต่มันเป็นอนาคตข้างหน้าเนาะเดี๋ยวถ้าเกิดเจออยู่ในเพจก็สามารถทักกันมาปรึกษาหารือหรือสั่งซื้อได้ตลอดเวลานะครับ อ่ะอีกอย่างหนึ่งที่ทุกคนจะเห็นเขารุมกันอยู่ตอนนี้คือเรื่องของน้ำ อ่ะนะครับน้ำรู้สึกว่าน้ำจะออกน้อยแล้วทีนี้มีจุ๊บเดียวทุกคนจะเห็นว่าเขาแย่งกันสิบตัวนะครับทางที่ดีจะต้องมีสอง สองจุดนะครับให้เด็กๆเขาได้กินนะครับแล้วก็ในน้ำนี่ใส่อะไรได้บ้างใส่วิตามินใส่ตัว คลอรีนเม็ดนะครับฆ่าเชื้อเพราะน้ำที่เราดึงขึ้นมาจากบ่อหรือว่าดึงมาจากใต้ดินอาจจะไม่สะอาดนะครับสิ่งที่ตามมาก็ทำให้แม่พันธุ์คนที่เลี้ยงแม่พันธุ์ก็อาจจะเกิดพวก เขาเรียกว่าอะไรตกขาวนะครับตกขาวได้คือฉี่ออกมาเป็นตะกอนขาวๆนะครับอันนั้นเราสามารถใช้คลอรีนเม็ดได้นะครับ แต่ ทีนี้เนาะ เขาเลี้ยงดูรูปแบบการเลี้ยงทุกคนอาจจะมองว่ามันก็ไม่ได้ เลี้ยงแบบบ้านๆเนาะไม่ได้พิถีพิถันอะไรมาลูกก็ยังคลอดออกมาได้เลยนะครับคือเขาเรียกว่าโอกาส ความโชคดีนะครับทุกคนครับแต่ถ้าเราทำดีสุขาภิบาลดีอะไรทุกอย่างหมูเราจะออกมาแบบสมบูรณ์สวยงามทุกคนอยากได้แบบไหนล่ะนะครับทุกคนก็จัดการบริหารจัดการได้นะครับหลายๆฟาร์มที่คุณครูเข้าไปติดตามดูก็จัดการดีมากนะครับรู้สึกว่าทุกคนก็ได้ความรู้จากหลายๆช่องที่กำลังทำอยู่นะตอนนี้ซึ่งตอนนี้คุณครูก็หยุดทำถูกไหมครับแต่ทีนี้อนาคตข้างหน้าเนี่ยมันก็ มันยังอยากเลี้ยงอยู่ <laughs> แต่มันไม่มีโอกาสที่จะมาเลี้ยงนะครับ นะครับ ท้องโตละสองเดือนนะครับ ก็ฝากทุกคนนะครับช่วงนี้หมูราคากำลังดีเนาะ ก็ สิ่งที่คุณครูพูดไปเรื่องของโปรแกรมอาหารก็ลองเอาไปปรับใช้ดูได้แต่ถ้าใครเลี้ยงแบบผสมรำผสมอะไรก็เลี้ยงตามบริบทตัวเองตามวัตถุดิบที่มีนะครับหรือใครเลี้ยงอาหารสำเร็จรูปเหมือนคุณครูก็ลองใช้โปรแกรมหนึ่งต่อสองต่อสองต่อสองหรือหนึ่งต่อสองต่อสามต่อสามเอาไปลองปรับใช้ดูนะครับแล้วก็วันนี้ที่มาแนะนำเรื่องของโปรแกรมสุขภาพโปรแกรมวัคซีนทำการถ่ายพยาธิคือถ้าเราทำตามนี้ได้ครบอย่างที่คุณครูบอกนะครับหมูของเราจะสวยผิวพรรณดี เงาเป็นสีชมพูดูแล้วสบายตาแล้วก็มีความสุขมากๆนะครับช่วงนี้ราคาหมูกำลังดีนะครับขอให้ทุกคนผลิตหมูออกมาสวยๆแล้วก็ขายได้ราคาดีๆนะครับมียอดออเดอร์มาแบบ ผลิตไม่ทันนู่นแหละนะครับต้องอ่ายินดีกับทุกคนด้วยนะครับผมสำหรับคุณครูก็เป็นกำลังใจแล้วก็ยืนอยู่ให้ความรู้แล้วก็ยืนหยัดการเลี้ยงหมูให้กับทุกคนได้ มามาถ่ายทอดความความรู้ให้กับทุกคนได้รับฟังกันนะครับมีอะไรสงสัยก็โทรเข้ามาสอบถามเรื่องการให้ยาเรื่องอะไรต่างๆก็ทักเข้ามาได้นะครับยังให้เป็นที่ปรึกษากับทุกคนได้นะครับโอเคฮะก่อนจากกันก็ฝากกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่อง KruThan พาทำไว้ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ